ยืนหนึ่งเจ้าแม่หนูยืนหนึ่ง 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 Do that shit one more time พวกพี่ขอยกให้หนูเป็นยืนหนึ่ง
ทำจนพี่รั่วจักรจี้ยั่วถูกเธอ
ที่ระหว่างเรียนมหาลัย เราเป็นคนชอบฮิปฮอปไหมครับ ฟังฮิปฮอปตั้งแต่เด็กชอบแรปชอบฮิปฮอป ปรากฏว่า มีเพื่อนเราเอาสมัยนั้นเป็น cassette tape นะครับ เอา cassette tape มาเปิดให้ฟัง แล้วก็เป็นเสียงคนดำพูดคำว่า
If your mother only knew.
แล้วเขาทำงี้ เฟียวมาแต่โอ้แล้วไงแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์จะให้ดูนะทุกๆคนแล้วทุกคนขอเสียงหน่อยทุกคนทั้งฮอลคอนเสิร์ตก็คงเสียง แล้วคงนะเขาทำงี้ครับ If your father pump no no ผมก็เอ๊ะทำไมเขาต้องเฮ ก็ beatbox คนหนึ่ง ร้องแรปคนหนึ่งมันจะไปเฮทำไม beatbox ก็ธรรมดาไม่ได้ skill อะไรเลยเขาบอกไม่ใช่มิดคนคนนี้มันเป็นคนเดียวกันแล้วมันทำฟังพร้อมกันรู้ไหมครับเทคนิคนี้เขาเรียกว่า vocal in the beat คือร้องไปด้วยทำไปด้วย เป็นเทคนิคที่ต้อง advance ก่อนถึงฝึกครับ ผมฝึกเลย จนสามวันผ่านไปแล้วผมเรียกเพื่อนที่เอาเทปให้ผมฟังกลับมานี่กูทำให้ดู <laughs> ปรากฏผมเอาไมค์มาแล้วผมก็ทำให้ดูเพื่อนตกใจเพราะว่าไอ้คนที่ทำมันเป็นแชมป์โลก ข้างในมันรู้เองเลยครับว่าอันนี้คือ ใช่สำหรับเรา เราชอบมันมาก ผมชอบอะไรแปลกๆผมไม่ชอบทำอะไรกับคนเยอะๆผมชอบทำอะไรที่ฝึกคนเดียว ก่อนหน้านั้นผมไปเรียน มายากลกับครูฟิลิป <laughs> จบกลไพ่ระดับสอง <laughs> กลไพ่เวที
ไม่รู้จักซะแล้วสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยเขาเรียกผมว่า โคเซียน
ใช่ชอบอะไรเงี้ยแบบ skill อะอะไรที่เป็นฝึก skill แล้วต้องทำคนเดียวไม่ไม่ไม่ทีมเวิร์ก
お腹がすきました。
ปีถัดมาสองพันเจ็ดมีการจัดแข่ง Beatbox Underground ครับของที่ทองหล่อเป็นการจัดแข่งน่าจะเป็นแข่ง beatbox ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็แข่งกันผมผมชนะที่หนึ่ง ผมเดินเข้าไปในนั้น ป้ายมันเขียนว่า Superstar Academy ของพี่แพมลลิตาผมอยากจะมาเปิดสอน beatbox ผมเป็นแชมป์ครับ
ก็เลยขอให้เขาโชว์ให้ดู เขาก็เอาไมค์มาเปิดเครื่องเสียงแล้วเขาก็เริ่ม beatbox แล้วเราก็ฟังเสร็จ โอ้โหเขา beatbox แบบ มันไม่เคยได้ยินที่ไหนในโลกนี้มันแบบมันเจ๋งมากทั้งตัว beat ทั้งเทคนิค ทั้งความครีเอทีฟที่เขาผสมผสาน คนนี้มีพรสวรรค์จริงๆ มีความความสามารถที่แบบไม่มีที่ไหน แล้วก็มี passion อันแรงกล้ามากจากการที่เขา beatbox แล้วมี inner แล้วมีพลังในการแสดงโชว์ให้เราดูแบบ เราดูแล้วแบบอึ้งไปเลยค่ะว่า คนคนนี้เขาพิเศษมากเขาเก่งมากๆเลย ก็เลยตกลงรับครูมิตรเป็นครูที่โรงเรียนทันทีเลยอะค่ะ
เย็นวันนั้นพี่แทมโทรกลับมาว่า หลักสูตรแล้วก็โปรแกรมตารางทุกอย่างจัดสรรเรียบร้อยแล้ว วันจันทร์เข้ามากรอกใบสมัครเป็นครูด้วยนะคะ เลยได้มีอาชีพครูตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่ Superstar Academy ทำอยู่ประมาณ ห้า ปีครับ ปี สองพันเก้า เจอหมวดแวนพอดี เป็นจุดเริ่มของ Double Tap แวนชอบแรปผมชอบแรปแวนชอบ beatbox ผมชอบ beatbox นั้นก็เป็นวงแรกในตระกูล ในตระกูลฮิปฮอปของประเทศไทยเลยที่ทั้งสองคนมันเป็น duo beatbox และแรป
เอ็กโซ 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 เราเกิดมาเพื่อฆ่า SHINee ขยี้บิ๊กแบงแล้วก็แทงเอ็กโซ เราเกิดมาเพื่อฆ่า SHINee แทงบิ๊กแบงแล้วก็เอ็กโซ ตอนแรกตกลงกันว่าจะมา แต่ก็ดันไม่ได้มา แต่พอตกลงกันว่าไม่มา แต่ก็ดันได้มา สรุปว่าพวกเรามา เอ๊ะหรือเราไม่ได้มา แล้วนี่เรามาถูกงานกันหรือเปล่าวะ
ช่วงนั้นผมแสดงฟรีหนึ่งปี หนึ่งปีที่ผมเที่ยวตะเวนทัวร์ เราก็ใช้อาศัยปากต่อปากคนเรามันมีปากนี่ก็ใช้ปากเป็น media เลย ผมก็ขอขึ้นเล่นทุกผับที่ไปใครจัดงานฮิปฮอปไหน ต้องมี list ชื่อผมในในใน list โชว์ของศิลปิน เราใช้ trick อย่างนี้ครับ ถ้าใครจ้างแวน ผมขอไปด้วยผมไปฟรีถ้าใครจ้างผม แวนไปด้วยแวนไปฟรี ตกลงกันแบบนี้แบบเด็กๆครับอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วเราก็ทำกันอยู่กันปีหนึ่งเหมือนเหมือนเดิม
พอเราเริ่มต้นด้วยการไม่ได้มีค่าตัวอะไรกันมาก กลายเป็นว่าเราเรากล้าที่จะ ลองอะไรใหม่ๆ เช่นเซต beatbox ที่เราไม่เคยได้เล่นเลย เราก็เอาไปลองแล้วเอาไปเล่นกัน เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้มีข้อจำกัดของจำนวนเงินเข้ามาทำให้เรากดดันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรได้ตอบแทนกลับไป คือเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราต้อง ต้องได้สนุก
ปี สองพันสิบแปด รายการ The Rapper มา นักเรียนทุกคนครับ ครูมาตามสัญญาแล้ว รายการ The Rapper มาปุ๊บ ผู้ปกครองเกือบทุกคนที่ส่งลูกมาเรียน beatbox กับผมอะ พูดว่าครูมิตรช่วย เปิดสอนคอร์สที่เป็นสอนแรป ให้ลูกดิฉันได้ไหมนะครับผมก็เรียบเรียง step ครับเรียบเรียงให้มัน ให้มันแบบถูกต้อง step ที่สุดว่าฝึกหูก่อน beat คืออะไรนับบาร์ยังไง อ่า beat อะไรนับบาร์ยังไงปุ๊บใช่ไหมแรปคือสัมผัสกันสัมผัสกันแปลว่าอะไรของในของภาษาไทยสระใช่ไหมอ่างี้ตัวอย่างเช่นอะไรเรื่อยๆยันไปทำเทคนิค advance เลย เป็นหลักสูตรของผมผมไปกรมทรัพย์สินทางปัญญาจดลิขสิทธิ์เลยครับ เพราะฉะนั้นผมมาตรงทำตรงนี้ทำอาชีพครูเนี่ยทำมาเกือบสิบปีเนี่ยเพราะว่าเจอเจอมาเยอะแล้วไอ้พวกที่สอนยากเนี่ย beatbox เนี่ยยากกว่าแรปอีก ทุกคนเรียนผมเป็นหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อผมทำได้ ผมสอนให้เด็กที่ไม่เก่งยังไงก็ทำได้ถ้าเด็กคนนั้นไม่ท้อซะก่อน
ไป
Here we go now, everybody let's go. So fly บินให้สะบัดปีกโชว์
ตอนที่ออกรายการเกมพันหน้า ตอนนั้นผมได้ออกทีวีแบบที่พ่ออยากให้ผมไปแล้ว ตอนนั้นเขาเขาลืมตาไม่ได้แล้วครับแต่แต่เขาเขาฟังได้ ยังฟังได้อยู่อะไรเงี้ยผมก็ไปที่ทีวีแล้วก็เปิดให้พ่อว่านี่ไงพ่อเสียงเสียงผมพ่อได้ยินไหมช่วงวันท้ายๆแล้วครับ บอกแล้วก็จับมือพ่อเนี่ย ทำให้ดูแล้วพ่อที่พ่อบอกว่าให้ผมไปออกกล้องออกทีวี ขึ้นเวทีให้คนกรี๊ดนี่ไงผมทำแล้วพ่อได้ยินไหม อันนี้จับมืออย่างนี้ใช่ไหมพ่อก็ทำอย่างนี้ ชูนิ้วโป้งขึ้นมาอย่างนี้ ผมก็ร้องไห้ตรงนั้นเลยผมก็ก้มแล้วร้องไห้หลังจากวันนั้นไม่กี่วันพ่อก็ท่านก็ไป กำลังใจถ้าก่อนหน้านี้ที่วิ่งมาตลอดเลยก็คือ ก็บางทีเห็นแม่หลับเงี้ยเราก็ต้องเหนื่อยเงี้ยก็ต้องไปอ่ะต้องสู้ แม่ทั้งนั้นที่แม่ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่แค่เขาทำกับข้าวให้เรากินมาวางบนโต๊ะแล้วเขาก็นั่งแล้วเขาก็แก่ลงทุกวันนี้แค่นี้ก็คือแบบ กำลังใจสุดยอดของผมนะครับ
พวกกรรมการอย่าคิดว่าจะมาแก้คนนี้พี่หวงอย่ามาตะกิดตะขวงเพราะพี่ไม่ธรรมดาอย่ามาลองดีเพราะพี่จะหึงเพราะน้องเขาสวยเหมือนไอซ์ไมเดนผสมน้องนานาราเอ้ยจะไม่ให้ใครเข้ามาแต่มาต้องถ้าเกิดว่าเธอรู้สึกไม่ชอบให้บอกมาเลยฉันจะตะคอกใส่มันแล้วแลบลิ้นร้องบลาบลา
เวลาผมท้อพี่โจ้ จะแชทมาตอนตีสอง เขาจะมาว่าไงรู้ไหมครับ มิตรอย่าท้อนะครับ มิตรมีความสามารถมากๆและมิตรเป็นคนขยัน
แรปเจ๋งมากเลยเจ๋งมากเจ๋งมากเลย
คุณครับ
ตรงแรปนี่แบบว่าแพรวพราวไปด้วยเทคนิคที่แบบว่า
จริงจริง
คือแรปเปอร์อย่างพวกเราต้องขนลุกอะนะฟังแล้วอื้อหือลายว่ะ
คนด่าเราหมื่นคน กับพี่โจ้หรือพี่ขันชมคนเดียว มันลบล้างหมดเลย
ไม่เคยเห็นแรปเปอร์เป็นแบบนี้ครับ
เป็นอย่างนี้คือเป็นยังไงคะ
มันเหนือคำบรรยายครับ มัน entertain มาก มันแบบเราดูไปมันเหมือนทั้งแบบละครเวทีผสมกับแรป แล้วคือการแรปนี่โคตรเก่ง
ถึงวันเพื่อนคุณจะ
ใช่
คือรัวนี่แบบว่าไม่แพ้ Iron Boy เอางี้ดีกว่า
ดูถูกผมป่วยผมจะนวดถูสับตับให้แล้วแรปจีบคุณหูดับตับไหม
entertaining มาก
ต้องขอบคุณพี่โจ้พี่ขันเพราะว่าผมฟังเพลงเขาแล้วผมแกะวิชา แรปเป็นได้ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมหากินกับแรปถูกป่ะครับผมมีรายได้จากการแรปเป็นส่วนใหญ่ เป็นวิชาเลี้ยงชีพผมกับครอบครัว ด้วยแรป แล้วแรปผมตำราของผมคือรามของพี่สองคนพี่โจพี่ขัน
ผมว่าพี่มิตรครับพี่มิตรคู่ควรกับการเป็นอาจารย์สอนแรปไทยคนแรกในประเทศไทยจริงครับ
ถูก ถูก
เกิดมาเพื่อทางนี้ผมทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับนอกจาก Entertainment กับ Music Industry ใช่ครับผมชอบการแสดงที่สุด ชอบ Action Comedy ชอบดนตรีฮิปฮอปสะใจชอบแรปโหดๆกวนๆยียวนนี่คือ character ของผม เส้นทางชีวิตผมก็เลยหาสิ่งที่ชอบให้เจอ ฝึกให้เก่งที่สุด แยกออกมาว่าจะทำเป็นรายได้ยังไงได้บ้างแล้วก็อันสุดท้ายทำให้คนรู้จักเราเวลาเราเจอเป้าหมายเวลาเราอยู่กับมันอยู่กับสิ่งที่รักได้ทำสิ่งที่รักทุกวันและมีรายได้เข้าพอที่จะให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีผมว่าอันนั้นคือชีวิตที่ประสบความสำเร็จ